รายการต่อไปนี้เป็นรายการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ Nakhu com อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 26 สิงหาคม 2555 ครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากเที่ยวน้ำตกเรามาเที่ยวป่ากันดูบ้างนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมธรรมชาติอีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือการ เก็บเห็ด นะครับสำหรับสถานที่ในการเก็บเห็ดวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโคก เขาเรียกว่าโคกนะ โคกยังไงไม่รู้ <laughs> โคกหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในอำเภอดอนจานนะครับอยู่บ้านม่วงนะครับ ก็วันนี้ก็มาเห็นมาดูว่าการเก็บเห็ดมันเก็บยังไงนะครับ เห็ดแล้วเห็ดมันอยู่ยังไง แล้วเห็ดมีเห็ดแบบไหนบ้าง นะครับ ล่ะเราไปกันเลยครับไป
แม่ยังไม่เห็นเลย
มันก็จะเป็นป่าอย่างนี้นะครับ เป็นต้นหญ้าขึ้นสูง นะครับ
ได้เรียนเห็นมันปูเลยเนาะตลอดยังไงนี่
ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ในที่ที่เขาเรียกว่าโคก โคกคือน่าจะประมาณว่าเป็นที่สูงนะครับ น้ำท่วมไม่ถึงครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะของป่า ป่าส่วนใหญ่ก็เป็นป่าต้น จิกต้นรังนะครับ ต้นยาง นะครับ ก็จะปกคลุมไปด้วยหญ้า พอใบไม้พวกนี้หล่นลงมานะครับ ก็จะเกิดการ หมักหมมสะสมนะครับ เกิดความชื้นปุ๊บ ฝนตกปั๊บนะครับ เพื่อทำให้สปอร์เห็ดมันเจริญเติบโตได้แล้วก็งอกออกมาเป็นเห็ดป่าให้เราได้เก็บ ไปรับประทานกันนะครับ นี่ครับผมเจอแล้วครับ เห็ดดอกแรกของผมนะครับ มันคือเห็ดอะไร นี่ครับ มันคือเห็ดน้ำหมาก แดง โอ้ได้แล้วครับหนึ่งดอกสำหรับผม <laughs>
จังสิ
อันนี้คือเห็ด
เห็ดแดง
แดง
เห็ดกินนี่บ่เวียน
ครับเก็บเลย
ก้อนเหรอ
เห็ดกอ
เห็ดกอ
กอแดง
เห็ดกอแดง
แดงนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดน้ำหมากแดงนะครับ เขาเจาะกันสองดอกนะครับพี่กับน้องนะครับ น่ารักเชียว
หก
น้อย
<laughs> ให้แม่นับนะว่า
ท่านผู้ชมเห็นบ้างไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นเห็ดไหม น่า สีเหลืองๆนี่เห็ดอะไร
อะไร
สีเหลืองๆนี่เห็ดอะไร
โอ้เห็ดผึ้ง
นี่คือเห็ดผึ้งนะครับ สีเหลืองๆ
แมนแมน
แหม
เห็ดผึ้งเขาเรียกว่าเห็ด
ธรรมดานี่เห็ดมันเกิดจากอะไร เห็ดพวกเนี้ย
จากต้นไม้
มีเชื้ออยู่ในใบไม้เหรอ
เออ
พอใบไม้มันหล่นลงมาในพื้นก็เกิด การสะสมบ่
เออ
เวลาโดนน้ำโดนฝน
ต้นกุ้ง
ความชื้นที่พอเหมาะ มันก็จะก่อให้เกิดเห็ด
ต้นจะมาจากต้นกรุงต้นเต็ง
ต้นกุง
กรุงนี่เขาเรียกเต็งหรือเปล่าลูก
ไม่แน่ใจ
ต้นเต็งเต็งรัน
ต้นเต็งต้นรัง
ต้นรัง
ถ้ามีต้นพวกนี้อยู่ก็จะมีเห็ด ที่เราสามารถกินได้อยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดต้นไม้ ไม่มีต้นเต็งต้นรังพวกนี้ เห็ดมันก็ไม่เกิด เราก็ไม่มีเห็ดกิน เพราะฉะนั้นก็
มีกรุง
อย่าตัดต้นไม้
เต็งรัง
อย่าเผาหญ้าเผาป่าเลย ขอร้องขอร้อง
เขาจะไปปอกหลอกกินได้ ใสๆน่ะ
คืออะไรนะ
ไปทำฟาน
เห็ดหำฟาน
เออเขาเอิญ
ฟานคืออะไร
กับฟาน
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรฟาน
ก็เก่งเวลาเขาจะกินเขาจะลอกออกนี่
เก้ง
เขาขายเห็นบอกตาใสๆอยู่ในอัน ปิ้งเขาเอาแมนนั่งกลมเอาไปขายน่ะ
มันจะเป็นขาวๆข้างในล่ะไหนดูดิ
เออมันสิเป็นใสๆเขาก็ไปร่อนออกเลยนี่
แกะ ร่อนให้สีเหลืองออกกินแต่ขาวๆข้างในเหรอ
อืม อืม
สีเหลืองมันเป็นพิษบ่
จ้าเขากับบนิยมกินนี่สิเนาะ ร่อนออกได้ไหมสิไปร่อนให้เบิ่ง นี่เขาเรียกเห็ดฟาน
เห็ด หำฟาน หลังฝนตกชาวบ้านก็จะออกมาตามโคกตามป่าเพื่อจะหาเห็ดนะครับ บางก็นำไปบริโภคบางก็นำไปขายถ้าเหลือกิน
ถ้าเห็ดที่มัน อร่อยอร่อยมัน ก็จะได้อยู่ราคาดีอยู่ เห็ดคุก โอ้เห็ดหะ เห็ดนี้ไม่ค่อยมันจะขมอันนี้นะ นี่มันจะขาว มันจะไม่
แต่สิ่งสำคัญที่ควรระวังอีกข้อหนึ่งก็คือการที่จะ
มีอะไร
แยกแยะเห็ดพิษเห็ดกินได้นะครับ เราที่เห็นก็คือการเจอเห็ดพิษแล้วก็ ถ้าเราชัวร์ว่าเป็นเห็ดที่กินไม่ได้เราก็ทำลายเสียนะครับ เพื่อไม่ให้คนที่มาเก็บเห็ดทีหลังนั้นพลาด
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มืออย่าไปแตะต้องนะลูก
มืออย่าไปจับมันนะครับ สังเกตวิธีสังเกตก็คือ แมงไม่กัด เห็ดพิษจะไม่ค่อยชอบแมงจะไม่ค่อยชอบกินแต่ถ้าเห็ดกินได้นี่อาจจะมีร่องรอยของการกัดของแมลงแสดงว่าแมลงกินได้คนก็ต้องกินได้ อันนี้เป็นเห็
เห็ดลูกโงก
ดอะไรเอ่ย
เห็ดลูกโงก
ลูกงอกเหรอ โอ้สวยสวยอย่าพึ่งนะครับ
ที่เจ้ามักกันละ
ไม่รู้เห็ดหรือไข่อยู่ในป่านะครับ อะไรแวบๆ เราเจอโจทย์แล้ว เห็ดน้ำหมาก เอ้ย เห็ดน้ำหมากสีแดง นะครับ ดอกเล็ก หยำกบแก๊บกบแก๊บพอดีแซ่บ
กำลังจะออกนะลูก จิปิตะเปาะ มาตะเปาะตะเปะนั่นมันนี่นะ
ตะปิตะเปาะนะครับ นี่เขาเรียกเห็ด
ลังเหล่
หลังแร่
เห็ดนาเหล่
หน้าแร่
เห็นบอกวิธีออกของมัน
กำลังพ้นพื้นดินออกมาเลยกำลังงอก จัดไปครับ จะใช้มีด จับเอาโคนขึ้นมา สับชึบชึบมา
นี่มันแซ่บ
เห็ดหลังแร่นี่จะออกสีม่วงๆนิดนึง บริเวณดอกของมัน
ต้นนี้ มันจะใกล้ต้นนั้น ต้นกุ้ง
ใต้ต้นกุง
กุ้ง มาแค่
เดี๋ยวเขาสิมามันก็จะรอบนี้เขามาเก็บ ได้111รอบเอง ตาบ่ บักกอบักกอต้นบักกอนั่นเด้ ต้นไหนต้นน่ะ ฮะ ต้นบักกอต้นนี่ต้นนั่งนี่
ว่าสิอยากมาเก็บมาอย่างนั้นเราอยากว่า
มันคือเห็ดอะไร
เห็ดหาด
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 กินได้นะครับ
ได้แม่ว่าเห็นหง
อันนี้ก็ใส่สมเจ้าของ อันนี้ใส่หยังนี่
ยายดีได้งามก็มัวยายดี
นี่งามดี นี่เลยไปดอก
ผลงานเห็ดแต่ละท่าน แตกต่างกันไป
อ่ะ
นมค่ะ
นี่จะพูดสวยๆนะ
สวย สวยดอกใบสามดอก
ครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ คือการทำความสะอาดดอกเห็ดนะครับ ที่เราได้เก็บมาจากป่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปเห็ดนะครับ
เห็ดแดง เห็ดแดง
นี่คือเห็ดแดง
เห็ดจำบากเขาเอิ้น
เห็ดน้ำหมาก
นี่ก็ ซุปนี่ก็เห็ดลังเล
หลังแร่สีม่วงๆนะครับ
อันนี้เห็ดทองไข่นี่เห็ดทองไข่
นี่ทองไข่
ทองไข่นี่ราคาสูงที่สุด
สูงที่สุดสังเกตยังไงว่าเป็นเห็ดทองไข่
มันจะมีกลิ่นหอม
กลิ่นหอม
สวัสดีค่ะ
วันหยุดครับ
ก็อะไร
อันนี้คือการล้างเห็ด ทำความสะอาด ดอกเห็ดนะครับ
เห็ดลูกโงกเห็ดโคกเห็ดข่าเห็ดข่าเห็ด อันนี้เห็ดทาน เห็ดลูกโงกโอ้ยเห็ดอัน ไข่
ไหนเห็ดที่อร่อยที่สุด
อันนี้เห็ดไข่
อันนี้คือเห็ดไข่อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด ทั้งหอมกลิ่นหอมแล้วก็ แข็งแซ่บ
ลักษณะพิเศษคือมีกลิ่นเฉพาะตัว
นี่
กลิ่นหอมเฉพาะตัวสำหรับเห็ดไข่
รากมันสิบ่คือไผ
ดอกละ5 บาทนะครับขายตามท้องตลาด
4 ดอก 20 ผลลังเทื่อก็ดอกใหญ่ก็3
4 ดอก 20
ดอก 20
ส่วนใหญ่เอาไปทำยังไงกินครับ
ย่างปิ้งตำ
เอาไปปิ้งเอาไปย่างให้มันออกกลิ่นหอมแล้วก็มาตำเห็ด
พริก
ตำใส่พริกใส่เครื่องปรุงนะครับ
บ้านขอยไปเก็บเอาเองข้อยก็
ครับสำหรับเทคนิคการล้าง เศษดินออกจาก เห็ดนะครับก็คือการใช้เกลือ นะครับ เป็นตัวทำละลายในน้ำที่ใช้ล้างนะครับ เกลือก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะแล้วแต่ปริมาณน้ำนะครับก็กะละมังเล็กๆเล็กๆขนาดนี้ก็กำใส่เลยนะครับเกลือไอโอดีนเกลือบ้านเราเกลือสินเธาว์อะไรก็ได้ครับ
ตำใส่โลด
มันจะทำให้ดินที่ติดอยู่กับดอกเห็ดหรือว่าโคนเห็ดเนี่ยมัน ออกได้ง่ายขึ้นนะครับ
ง่ายแล้วก็ทำให้เห็ดมัน แข็ง
ทำให้เห็ดแข็งด้วยกินอร่อยยำกรอบๆ
มันสิ บ่กรอบมันสิบ่กรอบแบบเห็ดมันสิอยู่ อะไร
การล้างก็คือการเอา อย่างแรกคือการเอาดินที่อยู่บริเวณโคนเห็ดนะครับออกแล้วก็ ล้างบริเวณตรงดอกเห็ด ให้เอาดินออกนะครับแล้วก็ดูบริเวณหลังเห็ดว่า ตรงใต้ใบเห็ดเนี่ยตรงกลีบประมาณนี้ว่ามีเศษดินเศษอะไรออกไหมมีอยู่ไหมก็เอาออกนะครับ ล้างประมาณ2น้ำนะครับ2น้ำแล้วก็ ทำให้สะเด็ดน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยนำไปปรุงเป็นอาหาร
แกงส้มเหลือง
นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น ชนิดของเห็ดที่เก็บได้ในวันนี้นะครับ ก็หลายร้อยดอกเหมือนกันครับกว่าจะล้างแต่ละดอกแต่ละดอกเสร็จก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เห็ดที่ได้นะครับก็จะมีเห็ด น้ำหมากนะครับน้ำหมากสีแดงๆนี้ครับน้ำหมาก เป็นน้ำหมากเห็ดไข่ ที่ว่าหอมๆนะครับเห็ดถ่านเห็ดถ่านจะออกสีคล้ำๆดำๆอย่างนี้ครับ ถ่านเห็ดหน้าวัวนะครับเห็ดหน้าวัวเห็ดหลังแร่เห็ดหลังแร่ก็มี นะครับ เห็ดผึ้ง นะครับเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดครกด้วยเห็ดครกจะเป็นลักษณะครกๆเป็นตะล่องตะแล่งอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนครกตรงไหนครับแต่ก็เรียกว่าเห็ดครกก็อาจจะคล้ายๆนะครับ ครกนะครับ ก็จะหลากหลายชนิดครับเห็ดที่ได้ในวันนี้เห็ดข่า นะครับเห็ดข่าเนี่ยจะมีรสชาติขมนิดนึง นะครับ ก็นั่งไล่ล้างทีละดอกทีละดอกก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
โทรไปยังสิเลย
มาถึงได้ตรงย้ายมาพอดีกันกับว่าซั่นว่า
ยังมาพอ ยังตำนี่แหละก็ไป
โทรหามาขึ้นหานี่
คันเมียแล้วก็ขาดขาเนาะคันเมียโค้เมียไปแจมหมู่ข่อย
มาเร็วๆเลย
อันโคก
ไม่ไว้แล้วพี่ วันผู้นี้ได้เห็นได้กินเลี้ยงหมู่ข่อย
อันโคกอีดัง
ยังบ่แรงบ่จงใหญ่เอ้ยให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเลยใหญ่แม่อยู่มันยืนเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งข่อยว่าเนาะ
พี่แต่ไรยายนะ อุ้ยเขาก็เก็บรอนี่แหละเขาลงมาเพิ่มมัวพันบ้าสิไปโคกอีดังมานะบุ้ยมาต้องสิไปยังโคกอีดังโคกพี่ดอกวัดทุกคนก็บ่เก็บกินมันไปโคกเสียสัน
ครับนี่เป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งนะครับ นำเห็ดมาบรรจุใส่ถุงพลาสติกนะครับมัดปากถุงให้แน่นนะครับแล้วก็มานึ่ง โดยใช้เตาถ่านดังที่เห็นนะครับ นึ่งประมาณ1ชั่วโมงกับ30นาทีนะครับหรือว่าจนกว่าเห็ดจะสุกนะครับ สุกยังไงก็คือจะมีน้ำออกมา ที่อยู่ในถุงนะครับเห็ดก็จะอ่อนนะครับ นี่ก็เป็นการถนอมอาหารที่เก็บไว้กินได้นานเลยนะครับ